หนองบัวลำภูเปิดประตูต้อนรับลมหนาวอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพและการท่องเที่ยว เดินวิ่งปั่นขึ้นภู ดูดาวบนดินเทื่อที่ สอง ค่ะ พร้อมเปิดฉากเทศกาลดนตรีภูพานน้อยมิวสิกเฟสติวัล สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการค่ะ บรรยากาศที่วัดป่าเจริญธรรม ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองหนองบัวลำภู นายสุรศักดิ์อักษรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูเปิดกิจกรรม เดินวิ่งปั่นขึ้นภูดูดาวบนดินเทื่อที่ สอง พร้อมการเปิดฤดูการท่องเที่ยวไฮซีซั่นและมหกรรมกีฬาของจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ โดยมุ่งเน้นการส่งเสริมให้ประชาชนหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพโดยการออกกำลังกาย พร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว โดยเส้นทางการแล่น การย่างการปั่นเทื่อนี้ค่ะ ระยะทางประมาณ สองจุดห้า กิโล เริ่มต้นจากวัดป่าเจริญธรรม มุ่งหน้าสู่แหล่งท่องเที่ยว เชิงนิเวศภูพานน้อย ซึ่งตลอดสองข้างทางค่ะ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมสิได้สัมผัสธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ทัศนียภาพสวยงามของขุนเขา ไฮไลท์สำคัญของกิจกรรมค่ะ เพิ่นบอกว่าคือจุดหมายปลายทาง ณ แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศภูพานน้อย ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของหนองบัวลำภูค่ะ มีความโดดเด่นว่าสิเป็นทัศนียภาพมุมสูง สามารถเหลียวเห็นวิถีชีวิตและกะโตเมืองของหนองบัวลำภูได้แบบพาราโนมาเลยเพิ่นว่าค่ะ โดยเฉพาะในยามเขาแลงแสงไฟกระพริบระยิบระยับจากโตเมืองสิส่องสว่างตัดกับความมืด มอบความงดงามเปรียบเสมือนดาวบนดินค่ะ ที่สร้างความประทับใจให้กับผู้มายามมาเยือน มาเยี่ยมมาเยือนเสมอมา นอกจากนั้นกิจกรรมเพื่อสุขภาพนะคะ ที่เพิ่นบอกว่ามีแล้ว เพิ่นก็ยังมีมื้อดีดีเดย์นะคะในการเปิดฉากความบันเทิงรับลมหนาวกับงานภูพานน้อยมิวสิกเฟสติวัล สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเริ่มจัดแสดงเป็นมื้อแรกก็คือมื้อเปิดงานของเพิ่น แสดงอยู่ที่บริเวณลานกิจกรรมภูพานน้อยค่ะ โดยนักท่องเที่ยวนะที่เขาร่วมกิจกรรม เดินวิ่งปั่นเสร็จแล้วก็สามารถพักผ่อนหย่อนใจได้ ถ้าเบิ่งคอนเสิร์ตได้ ดื่มด่ำกับบรรยากาศแห่งความสุข ท่ามกลางธรรมชาติและก็เสียงเพลงได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ